ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ของจีน ที่จะมาวาดลวดลายการต่อสู้อันดุเดือดของหูจิน และนี่คือบททดสอบการต่อสู้และการสะสมพลังของเขาจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่าครับกับเกม Pre Master เตอร์เตอร์เตอร์เปิดฉากแรกมาเนี่ยเราก็จะอยู่ในชนบทแห่งหนึ่งครับที่จะมีแบบเราศัตรูคอยดักตีหัวเราอยู่และนี่คือบททดสอบแรกของเราครับซึ่งเราจะต้องผ่านบททดสอบนี้ให้ได้ครับชุมชนแห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความอันตรายครับเพราะว่าผู้คนเหล่านี้เนี่ยเขาอยู่ในองค์กรมืดซึ่งเขาก็จะมีวิชาพวกการต่อสู้ศิลปะแขนงต่างๆครับแล้วรวมถึงอาวุธด้วยนะต้องบอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่หลบดีๆหรือต่อสู้แบบมีสติเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้แพ้นะครับเพราะว่ามันบังคับง่ายมากเอาล่ะและนี่คือพระเอกเปิดมาอย่างสวยๆครับลงจากรถตุกๆแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ รถตุกๆมันมีในเมืองจีนด้วยเหรอ จากนั้นนะครับเราเนี่ยก็จะได้รับภารกิจแรกโดยเพื่อนของเราเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้อช่วยผมด้วยครับพอดีว่ามีเหล่าคนแก๊งอันธพาลเนี่ยที่อยู่ด้านบนเนี่ยกำลังจะรังควานเราอยู่ช่วยด้วยนะครับ
师傅，我刚…… 他说让师傅，我跟你一起吧。
เราก็เลยต้องทำการรับภารกิจแรกมาเพื่อช่วยเหลือครับ
好，我在这儿等您。
ซึ่งเมืองแห่งนี้เนี่ยมันปกครองด้วยเหล่าองค์กรมืดครับ เอาละเราก็เตะต่อยมันก็จะมีเป็นทักษะนะครับที่เราสามารถกดต่อสู้นะอย่างเช่นเราจะกดเตะก่อนก็ได้แล้วค่อยต่อยต่ออย่างนี้ก็ได้เหมือนกันหรือจะต่อยต่อแล้วค่อยเตะหรือจะกดโล่บล็อกกันนะครับหรือจะกดหลบแล้วก็กลับมาเตะต่อยต่อครับ ซึ่งทักษะเหล่านี้ครับเราสามารถทำการประสานคอมโบได้อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถ control หรือควบคุมได้ดีแค่ไหนนั่นเองครับโอเคต่อยอื้อจัดไป โดนสักดอกครับเรียบร้อย มันมาเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเราสามารถใช้ท่าปิดฉากได้ที่เป็นรูปหัวกะโหลกเนี่ยมันก็จะเป็นการต่อยปิดฉากครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะเพะโอ้โหเรียบร้อยครับแตกเลย ภาพอาจจะดูแบบแตกๆนิดนึงนะแต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็มี item ต่างๆที่เราสามารถเก็บได้หลังจากที่เราต่อสู้ไปแล้วครับซึ่ง
风的，但我身相见三后。
item เหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นพวกอุปกรณ์ใส่หรือว่าอาจจะเป็นพวกดาบเป็นมีดอะไรได้หมดเลยนะแต่หลักๆเนี่ยเราก็จะใช้เป็นวิชาการต่อสู้แบบนี้ครับเอออัดไปง่ายๆเลยเนี่ยแหละบอสก็ไม่ได้ยากอะไรนะ แต่ถ้าบอสหลังๆเนี่ยมันอึดก็อาจจะยากนิดนึงครับซึ่งมันสามารถบล็อกเราได้ด้วยนะ เรียบร้อยครับ ขึ้นมาก็ต่อยต่อครับแค่นี้เองเราก็ทำวนไปเรื่อยๆครับบอกเลยว่าง่ายๆครับไม่ยากเลย อัดเข้าไปนี่ไงเห็นไหมขึ้นหัวกะโหลกเราก็สามารถใช้ท่าคอมโบต่อยทีเดียวเรียบร้อยแตกหนึ่ง คือเมื่อกี้มันก็เหลือครึ่งหลอดนะแต่มันแตกง่ายจังแต่ก็ดีแล้วครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะใช้มีดได้แล้วนะเพราะว่าเราปลดล็อกแล้วก็รับมาแล้ว อ่าโอเค ทีนี้นะครับเราสามารถใช้ได้จากตรงไหนครับเราต้องกดด้านล่างนะครับมันจะมีเมนูอยู่หรือว่าเราสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับในเมนูพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถกดเลือกการตั้งค่าต่างๆโอเคครับเราจะไปฉากต่อไปนะครับก็จะเป็นการต่อสู้กับแก๊งเจ้าถิ่นแถวนี้ครับซึ่งเขาก็จะลุมเราถามว่าเรามีวิชาการต่อสู้ที่โดนลุมได้ไหมก็มีนะแต่ว่ามันอาจจะใช้ยากนิดนึงเราต้องกะจังหวะดีๆครับเราอาจจะต้องเตะต่อยเตะต่อยนะครับกดเตะเตะแล้วต่อยต่อยเตะเตะแล้วก็อัดเอื้อโดนเตะอีกแล้ว <laughs> งั้นเราก็ต้องเตะซ้ำมันแล้วก็ตบเตะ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 ตัดขาเตะเตะต่อยต่อยเตะโอ้โหมันกระโดดมาโอ้โหเตะหน้าเราสองทีไม่ยอมไม่ยอม อัดอืมไม่ได้ครับ เห็นไหมครับมันหลบไปเรื่อยๆวิธีการที่เราจะตามได้เราก็ทำการล็อกหลบได้เหมือนกันนะแล้วก็ทำการเตะต่อยในจังหวะที่เราหลบ แล้วก็สามารถโจมตีแบบเป็นหมู่ได้ครับหรือว่าจะต่อยแบบคอมโบไปเลยทีเดียวชุดแบบตึ๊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 บแบบนี้แล้วก็ต่อยเตะไปเลย โอ้โหมันเยอะเหลือเกินนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ใช้วิชา มวยจีนไทเก๊กนะเตะต่อยไปเรื่อยๆกระโดดหลบแล้วก็ทำการฟาดอีกครั้งหนึ่งโอเคครับเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็สามารถเก็บไอเทมได้เลยนะ มันก็จะ drop ออกมาจากการต่อสู้ ทีนี้เนี่ยเราก็จะไปรับ quest ต่อมาครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้โดยการใช้อาวุธแล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะเจอคนที่ใช้อาวุธเนี่ยเราก็ต้องมาใช้วิชาปกติกันก่อนครับ ซึ่งวิชาเหล่านี้ครับเราก็สามารถที่จะทำการอัปเกรดหรือว่าฝึกฝนได้ด้วยนะซึ่งเราเนี่ยก็จะสามารถเลือกทักษะการต่อสู้ต่างๆได้ครับแล้วก็ทำการอัปเกรดได้อีกด้วยพอหลังจากที่เราเนี่ยมีทักษะใหม่ๆครับเราก็สามารถนำมาใช้ประยุกต์ในการต่อสู้บอสต่างๆได้ก็จะทำให้การต่อสู้นั้นง่ายขึ้นแล้วก็จบเร็วขึ้นด้วยนั่นเองครับเอ้ยต่อยเข้าไปอ้าเห็นไหมครับมีศอกลงครับทำให้มันติดสนาแบบมึนเอื้ออัดเข้าไปจุกล้มแล้วก็เตะตัดขาต่อครับอัดต่ออย่างนี้ก็ได้นะเหมือนกับว่าเราอัดเข้าช่วงท้องครับทำให้ศัตรูเนี่ยบาดเจ็บหรือจุก ต่อมาครับเราก็จะมาใช้อาวุธครับการใช้อาวุธเนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆกับการเตะต่อยเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าทักษะการต่อสู้เนี่ยอาจจะต่างกันแล้วก็ความเจ็บปวดเนี่ยก็อาจจะมากกว่านะเพราะว่าอาวุธมันมีคมนะ มันฟาดฟันกันมันก็อาจจะต้องเจ็บปวดครับเราก็จะทำการใส่อาวุธครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ซ้อมมือก่อน แล้วก็ฟันเงินจริงๆเลย สี่สิบสี่สิบเออเรียบร้อยเออเออเป็นไงล่ะจ๊ะโอ้โหมันเฉาะท้องคืน โอ้โหเราฟันนี่ยังอ่ะแบบเป็นท่านักดาบซามูไรเออเฮียเรียบร้อยชืดชืดชืด ฟันคอมโบต่อเนื่องฟันลงหลบแล้วฟันหลังฟันอีกที ชืบหลบแล้วฟันแทงเออ มันอาจจะดูแบบ ติดตาไปนิดนึงนะแต่ก็ถือว่าโอเคครับโดยรวมนะครับตัวเกมก็จะเป็นแนวเนื้อเรื่องผสมกับรูปแบบการต่อสู้ครับที่เราสามารถผ่านเนื้อเรื่องต่างๆได้สามารถสะสมไอเทมแล้วก็
来者不善。原来你弟打破了规，
สามารถอัปเกรดในส่วนของทักษะการต่อสู้ต่างๆได้ครับโดยรวมแล้วเนี่ยตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาได้สนุกทีเดียวครับใครสนใจเกมนี้ครับก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับสนุกๆเจอกันคลิปหน้านะครับ
驱逐你弟之事难全，但我还要。